สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจ้าสาวใส่ทองสินสอดหนัก 60 กิโลกรัม จนแทบขยับไม่ได้ เชื่อช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา World of Buzz รายงานว่าเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าสาวจากมณฑลหูเป่ยประเทศจีน ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ในระหว่างพิธีแต่งงานของเธอ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา จากทองที่เธอสวมใส่ หลังจากที่ได้รับมาจากเจ้าบ่าว แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าทองแล้วนั้นใครๆก็ต้องชอบและอยากได้ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใด โดยเฉพาะเครื่องประดับ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าสาวรายนี้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ในการสวมทองที่เจ้าบ่าวมอบให้ เพราะมันทำให้เธอแทบจะขยับตัวด้วยตนเองไม่ได้เลย โดยมีการเผยแพร่ภาพของเจ้าสาว ที่ขณะสวมชุดสีขาวและถือช่อดอกไม้ ในช่วงเวลาที่เธอต้องเคลื่อนไหวนั้น เธอต้องให้เจ้าบ่าวหรือคนอื่นๆ ช่วยกันประคองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งความเหลืองอร่ามของทองที่ห้อยอยู่บนคอเจ้าสาวนั้น บอกเลยว่าเตะตาเหล่าบรรดาแขกเหรื่อที่เข้ามาร่วมงานเป็นอย่างมาก จนต้องหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้ มีรายงานระบุว่าเครื่องประดับทองคำเป็นสินสอดทองมั่น ที่สามีของเธอมอบให้เธอนั้น มีจำนวนประมาณ 60 ชิ้น และถูกกระจายสวมใส่อยู่ตามข้อมือและคอของเธอ โดยต่อชิ้นมีน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัม รวมเป็นน้ำหนักกว่า 60 กิโลกรัม จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะทำให้เธอไม่สามารถเคลื่อนไหวด้วยตนเองได้ตามใจชอบ และจะต้องมีคนคอยประคองตลอดเวลา ซึ่งสาเหตุที่เจ้าสาวต้องประโคมใส่ทองขนาดนี้ ก็ไม่ได้เป็นเพราะอยากจะอวดเครื่องประดับที่เธอได้เป็นสินสอดเพียงเท่านั้น เพราะภายในท้องถิ่นดังกล่าวนั้น มีความเชื่อว่าทองคำเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ความมั่นคง และสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือโชคร้ายได้ การใส่ทองเข้าไปทั้งตัวขนาดนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสริมความโชคดีมั่งคั่ง ก่อนเริ่มต้นชีวิตคู่ของบ่าวสาวนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ